ข่าวดีของเมืองไทยเลยค่ะ เพียงแค่ 3 อาทิตย์แรกที่เราเปิดปีมังกรต้อนรับศักราชใหม่ 2567 แต่ตอนนี้ค่ะ มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยแล้วถึง 2 ล้านกว่าคนด้วยกันค่ะ รวมมูลค่าหรือว่ารายได้ที่เราจะได้รับเข้ามานะคะ ก็เกือบ 1 แสนล้านบาทกันเลยค่ะ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มีการอัปเดตนะคะสำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเมืองไทย ใน 3 อาทิตย์แรกก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 21 มกราคม 2567 ซึ่งทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มีการอัปเดตนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยแห่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยกันกว่า 2 ล้านคน สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศให้ถึงเกือบ 1 แสนล้านบาทกันเลยค่ะ โดยนักท่องเที่ยวต่างชาติ 5 อันดับแรกนะคะที่มาเที่ยวเมืองไทยก็อันดับ 1 เป็นใครไปไม่ได้นอกจากจีน อันดับ 2 มาเลเซียค่ะ อันดับ 3 จะเป็นเกาหลีใต้ อันดับ 4 นะคะจะเป็นรัสเซีย แล้วก็อันดับ 5 เป็นอินเดียค่ะ และในด้านของเว็บท่องเที่ยวระดับโลกอย่าง Agoda นะคะก็มีการเปิดเผยด้วยว่า ตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในการค้นหาที่เที่ยวในช่วงตรุษจีน โอ้โห ไทยนี่คือ popular มากๆนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมือนคำที่เขาบอกเลยว่า หัวใจขาดไทยไม่ได้ เพราะว่าถึงแม้ก่อนหน้านี้เนี่ย คนจีนก็เคยมีกระแสที่ว่า anti ที่จะมาเที่ยวเมืองไทยกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังมีคนจีนหรือว่าชาวจีนอีกหลากหลายท่านอีกส่วนใหญ่เลย ที่เขาก็ยังคงเลือกให้เมืองไทยเป็นเมืองน่าเที่ยวที่สุดอยู่ค่ะ และไม่ใช่ยกให้แค่เป็นเมืองน่าเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมาเที่ยวเมืองไทยสร้างรายได้ให้กับประเทศของเรานั่นเอง ยังไงจริงๆก็อยากให้คนไทยมีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองจีนด้วยนะ แบบฟรีวีซ่าใช่ไหมที่เราต้องมาลุ้นกันว่าเดือนมีนาคมนี้ ทางนายกเศรษฐาแล้วก็ทางรัฐบาลของเราเนี่ยจะสามารถที่จะเจรจาได้สำเร็จหรือเปล่า ที่จะให้ฟรีวีซ่ากับคนไทยในการเดินทางไปประเทศจีนนั่นเองค่ะ ต้องมาติดตามกันค่ะ